เย้
รีบหน่อยแม่ ปู่ตื่นแล้วรีบหน่อย
กูเรียกมึงมึงได้ยินเลยเย้ เย้ มึงทำบ้าอะไรอยู่ตรงนี้วะฮะ มึงซ่อนอะไรไว้ อ่าฮ่า นี่มึงบังอาจซ่อนเงินกูเหรอฮะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะมึงจะตบให้ฟันร่วงเลย ไปทำลาบควายให้กูกินกูอยากกินลาบควาย ไปเลย
จ้ะเดี๋ยว หนูไปทำให้เดี๋ยวนี้แหละจ้ะพ่อ
ของที่ฉันให้เตรียมเนี่ยได้หรือยัง ฉันถาม
เตรียมแล้ว สัญญาแล้วนะว่าถ้าเอาของไปอ่ะ ผมกับแม่จะปลอดภัย
แน่นอนสิเจ้าหนู ไปทำแผนต่อไปได้แล้วไป รีบไปสิ
ได้สิ่งที่ต้องการแล้วไม่ใช่เหรอไหนบอกว่าผมกับแม่จะปลอดภัย ต้องการอะไรอีก
เย้ เสร็จยังวะกูหิว
ฟินิกซ์
เย้มึงอยู่ไหนเนี่ย
ฟินิกซ์เร็วหน่อยลูก
แป๊บนึงแม่ผมหากุญแจไม่เจอ
เย้
เร็วหน่อยฟินิกซ์จะไม่ทันแล้ว
เย้
แม่ผมขายได้แล้ว
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
เอา
โอ้ยโอ้ยขา
พ่อ เอ๊ะพาลูกไปไหนอะ
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บขาโอ้ยโอ้ยขากู
พ่อปล่อยเอ๊ะไปทำไมฮะ
กูไม่ได้ไป โอ้ยขากู
โอ้ยเลิกบ่นสักทีได้ไหมตอนเนี้ยรีบตามพ่อไปก่อนเดี๋ยวก็ซวยหรอกไป
โอ้ย
ไป
ไอ้ยอดไอ้ยอดขากูเจ็บไอ้ยอดขากู
ตรงนั้นไปหลบตรงนั้นก่อน มอง
แม่ครับผมมี
ทำอะไรโอ๊ต
พ่อ ผมได้กลิ่นมันกับลูกอยู่แถวนี้แหละ เอ๊ จะเอาลูกหนีไปไหนฮะ?